วิดีโอชุดนี้นะครับเป็นการเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์นะครับโดยเราจะใช้ remote เครื่องบินบังคับวิทยุนะครับในการควบคุม หุ่นยนต์ตัวนี้ใช้หุ่นยนต์รุ่น Popbot ธรรมดานะครับ Popbot รุ่นแรกนะครับ อ่ะเปิดเครื่องดูสิ อ่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดูสิ อ่าเดินหน้าอ่ะฮะ เดี๋ยวมาดูของจริงกันนะครับว่าจะสนุกแค่ไหน
ตัวคนโตโต
หัวแล้ว เออ นี่มันได้
เอามาใส่ในสี่เหลี่ยมนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเด้งได้ไง เฮ้ยเซียน
พักมันได้